ก็วันนี้เราจะมาซื้อของนะครับไปทำอาหารนะครับไก่ก็จะตัวไม่ใหญ่นะครับไก่พื้นเมืองของชาวบังกลาเทศนะครับอ๋อนี่ปลานิลครับตัวใหญ่เลยครับเนี่ย นี่ครับร้านผักเขาก็จัดอย่างสวยงามครับเรียงอย่างดีครับ เชฟแดงมหาสารคาม
ครับ
เอาหัวไก่กับขาไก่มาย่าง
กินทุกอย่างกินทุกอย่าง
โหกินทุกส่วนเลยครับลองชิมดูครับ นี่ครับเดี๋ยวไปส่งช่างวุ้นครับที่สนามบินครับโชคดีวุ้นเดี๋ยวเจอกันที่ไทยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ตลาด Local Market นะครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อของนะครับไปจัดงานเลี้ยงให้นายช่างคนหนึ่งนะครับนายช่างคนนี้เขาก็จะกลับไปเรียนต่อที่ไทยนะครับวันนี้เราจะเลี้ยงส่งเขานะครับก็วันนี้เราจะมาซื้อของนะครับไปทำอาหารเลี้ยงนายช่างนะครับเดี๋ยวมาลองมาดูครับว่าเราจะซื้ออะไรไปทำอาหารกันครับวันนี้ครับตรงนี้เขาเป็นร้าน โรตีครับเนี่ย นะครับ ครับร้านนี้จะเป็นร้านขายหมากขายพลูนะครับ นี่ครับไก่เขาก็จะ ขายกันแบบนี้ครับที่บังกลาเทศครับนะครับไก่ก็จะตัวไม่ใหญ่นะครับไก่เป็นไก่พื้นเมืองของชาวบังกลาเทศนะครับ ครับเดี๋ยวเราวันนี้น่าจะมีเมนูปลาเผาครับอ๋อนี่ปลานิลครับตัวใหญ่เลยครับเนี่ย มาใหม่ๆเลยครับ นี่ครับปลาก็ สดๆใหม่ๆครับอันนี้เขาเพิ่งเอาขึ้นมาจาก น้ำนะครับนี่ครับ โอ้วันนี้ปลาเพิ่งมาครับตอนเรามาตอนเช้าปลา จะสดมากเลยครับ นะครับปลานิล ไซส์ประมาณสัก2 ตัวโลครับเนี่ย ก็ปลานิลนะครับโลละ180ธากานะครับ นี่ครับตัวใหญ่เลยครับ ประมาณไซส์ละ2ตัวกิโลนะครับ 3 โล 5เอาอีกตัวนึงอ่ะ นี่นะครับปลานิล ก็4 โล 1นะครับ4 โล 1โล180ว่า744นะครับ744ธากานะครับ นี่ครับปลาเขาก็จะหั่นกันแบบนี้ครับที่บังคลาเทศครับ
ভাই পলিথিনটা ডাবল দিয়েন।
นี่ครับปลาก็สดๆแล้วก็หั่นกันแบบนี้ครับ ก็วิธีการหั่นปลาแบบนี้ก็จะเป็น วัฒนธรรมของเขานะครับที่มีมาแต่อดีตนะครับ นี่ครับปลาตอนเช้าจะ สดเป็นพิเศษครับ เดี๋ยวเรามาซื้อผักกันต่อครับ เอาผักอะไรพี่แดง
ที่ผักสด
เอาอันนี้เป็นส้มตำทำส้มตำได้ไหมมะละกอ
ได้ส้มตำก็ได้
ทำส้มตำด้วยนะ นี่ครับร้านผักเขาก็จัด อย่างสวยงามครับ นี่ครับเรียงอย่างดีครับ ทุกๆร้านเขาก็จะจัดแบบนี้ครับ ก็ผักทั้งหมดนะครับ260ธากานะครับ เป็นเงินไทยก็ประมาณก็90 บาทนะครับ วันนี้ก็ผู้คนก็คึกคักครับเป็นตลาดเช้าครับ ช่วงนี้มันตอนเช้าคนก็เริ่มออกมา ซื้อของไปรับประทานครับเพราะวันนี้เป็นวันหยุดครับ นี่ครับ สดๆเลยครับ ปลายังดิ้นอยู่เลยครับ เนี่ยพ่อค้า ฮัลโหล เนี่ยครับเนื้อเราก็จะต้องเลือกเอาเองนะครับ ครับโลละ700ธากานะครับไม่ลงกระดูกนะครับ
হাত নিব না, হাত
ครับก็ให้เชฟแดงครับเป็นคนเลือกครับ
เย็ด
นี่ครับต้องเช็คดีๆครับเนื้อ
4 kilo.
โอเคไหมพี่
โอเค4 โล 4 โลครับ
โอเคนะ นี่ครับ4 กิโลครับ
No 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 no.
No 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 cutting.
No cutting,
Yes, no cutting.
no cutting, খালি packing, only packing বন্ধু।
อ่ะพี่เรียบร้อยแล้วกลับบ้านเรา เนี่ยครับผู้คนก็ เยอะครับวันนี้ มารอซื้อเนื้อนะครับ เอาพี่แดงซื้ออะไร
ซื้อส้ม
โลอะไรพี่
โลละ140
อ่ะโล140นะครับส้ม
โล 140ซื้อส้ม
เนี่ยส้มนี้นะ
ครับ
อ๋อส้มจีนครับเนี่ยมาจากจีนครับโล140ธากาครับ นี่ครับแก๊งริกชอครับเนี่ยรอรับผู้โดยสารครับนี่ครับ <laughs> วันนี้ก็ซื้อของกันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับไปทำอาหารที่แคมป์นะครับโดยเชฟแดงกับเชฟแจ็คนะครับ ครับเราก็กลับมาถึงแคมป์แล้วครับของที่เราได้มาวันนี้นะครับ ครับก็มีหลายอย่างครับวันนี้ ครับตอนนี้เชฟแดงก็ครับเตรียมตัวหมักไก่นะครับ
รากผักชี
นี่ครับหมักเช้าก็ได้กินช่วงบ่ายพอดีครับ
ครับหมักไว้ช่วงบ่ายมาย่าง หมดแล้วมึง
นี่ซอสหอย
ซอสหอย
ซอสหอยนางรมครับ
<laughs> หมดแล้ว
ซอสหอยก็ซื้อมาจากร้านจีนครับนี่ครับเป็นของไทย นี่ครับ ก็หมักไว้สักประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ
3-4 ปีครับ
นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มทำอาหารกันแล้วครับ อันนี้มือปอกกระเทียมครับโอ้โหนี่ปอกกระเทียมตลอดเลยครับนี่ พี่โอ่งครับ คลิปไหนก็ปอกแต่กระเทียมครับ
หน้าที่หลัก
มือปอกกระเทียมใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวล้างผักอีก
ฮะ
เดี๋ยวล้างผักเดี๋ยวยำนี่อีก
ล้างผักปอกกระเทียม
ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่นะ
ล้างจาน
นี่คือ
<laughs> ล้างจานเลย
ช่วยเก็บจานอีก
นี่ครับเชฟแดงครับ
ครับ <laughs> อ๋อเราจัดการขาไก่กับหัวไก่ครับ
นี่ทำอะไรครับ โอ้เอาหัวไก่กับขาไก่มาย่าง
กินทุกอย่างกินทุกอย่าง
โอ้กินทุกส่วนเลยครับ นี่ครับ
<laughs>
เชฟแดงมหาสารคาม
ครับ กินทุกส่วนกินทุกส่วน
กินคุ้มครับ
คือคอป่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่แดง
ถ้าภาคอีสานก็ คันแท
คันแทภาคอีสานครับ
ชิมหน่อยชิมหน่อย
นี่ครับอันนี้อะไรนะคันแท
คันแทนาคันแทนา
คันแทนาอะไรสักอย่างครับเนี่ยเป็นชิ้นส่วนของวัวนะครับนี่ครับเชฟแดง
ยอดครับ ภาคอีสานเอ้ยภาคอีสานเรียกคันแทแต่ภาคกลางไม่รู้ว่าเรียกอะไร
ภาคอีสานเรียกคันแท นี่ครับเขาเรียก
อีสานคันแท
อีสานเรียกคันแทคันแทนาอะไรสักอย่างครับ
ครับแต่ภาคกลางยังไม่รู้ครับว่าเรียกอะไร
ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าท่านผู้ชมทราบก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ เราได้มาโลละ300ธากานะครับประมาณโลละ100กว่าบาทนะครับ
แซ่บปะลูกแซ่บปะ
โอ้เหนียวหายเหนียวอ่ะ
ลองชิมดูครับ
อร่อยช่างเต้อร่อยลองดู
ลองดูครับเนี่ย
ฟังอีกนะ26 26 26 26 26 25 26ใช่ใช่
รสชาติมันจะออกแบบ
ขัน ย่างขึ้นทางนี้อยู่ฝั่งซ้ายของที่6ฟังอ่ะ
มันๆนะครับ กรอบๆมันๆเลย อันนี้อะไรพี่
ที่เด็ดลูกมือลิง
หัวไก่
เนี่ย สูต
กับตีนไก่นะครับ
รโกสุมพิสัยเมืองลิงครับ
เอาไม่ใช่สารคามเหรอพี่
ก็โกสุมพิสัยก็สารคามครับ
สารคาม
ครับ
ไม่มี
โหร้อนครับ
มีแต่ไก่กระดูกไก่
เยี่ยมครับ
บอกทำกับข้าว
กินได้ทุกส่วนจริงครับคนอีสานครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับผม
ถึงไทยโดยสวัสดิภาพ
ครับ ครับผม
นะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปส่งช่างวุ้นที่สนามบินนะครับ ครับเดี๋ยวผมไปกับช่างเลี่ยมครับวันนี้ นะครับช่างวุ้นก็ต้องกลับไปกักตัวนะครับที่ไทยครับอีก7 วันนะครับก็เป็นเหมือนการพักผ่อนในตัวนะครับ เอาไป นี่ครับเดี๋ยวไปส่งช่างวุ้นครับที่สนามบินครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับช่างวุ้น
ใจหายเหมือนกันครับที่จะต้องกลับไทยแล้ว <laughs> แต่ว่าใจหนึ่งก็ดีใจครับเพราะว่า ก็อยากกลับไปทำนู่นทำนี่ด้วยช่วงนี้ก็มีแผนเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปสนามบินกันครับ นี่ครับก็เดินทางมาถึงสนามบินแล้วนะครับ วันนี้ก็คนเยอะมากนะครับสนามบิน ที่บังคลาเทศนะครับ
มาส่งน้องมาส่งน้อง
ครับวันนี้มาส่งน้องครับเนี่ยครับกลับไทยครับ
เดี๋ยวต้องไปต่อแถวแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไม่ทันแถวยาวมาก
นี่ครับก็จะเป็นสนามบินเขาก็จะมีหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็จะต้องต่อแถวแล้วก็สแกน กระเป๋าก่อนที่จะเข้าไปในสนามบินนะครับนะครับ ครับบรรยากาศสนามบินก็จะประมาณนี้นะครับ คนก็จะ เยอะหน่อยครับวันนี้
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับ
โชคดีวุ้นเดี๋ยวเจอกันที่ไทยครับ
งานแต่งงานแต่งครับ
อ่า bye bye วุ้นเดี๋ยวเจอกันที่ไทยครับ
ครับ
ต่อแถวนี่นะ
เดินทางปลอดภัยวุ้น
ครับผม
คนเยอะเหมือนกันนะวุ้น
เนี่ยครับคนเยอะมากครับเนี่ยครับ
แถวมันไหลอยู่
บรรยากาศสนามบินครับ คนก็จะเยอะแบบนี้ครับ สนามบินในเมืองธากานะครับ คนจะเยอะมากครับ
ตรงนี้ทาง
ตอนนี้เราก็เดินทางมาส่งช่างวุ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างวุ้นนี่ก็ทำงานกับเรามา 3 ปีนะครับ ก็น้องก็จบ engineer ก็บินมาทำงานที่นี่เป็นที่แรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับของ วิศวกรจบใหม่นะครับ ที่มีโอกาสได้เดินทางมาทำงานต่างประเทศเป็นครั้งแรกของการทำงาน ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ